ว้ายมองอะไรไม่เห็นเลยแต่สวยมาก
มองไม่เห็นเลยแต่สวยมาก
<laughs> ข้างหน้าหนามาก
ไหนนะพูดหมอกเยอะมากเลยอ่ะโอ้
อยากเดินไปจังเลยอ่ะแต่ว่า
จอดเดินก่อนไหม
ไม่จอดขี้เกียจ้
โอ
โอ
มีหมอกเลย้
มีหมอกด้วยอ่ะ
หมอก สายแล้วลม
สองข้างทางมีแต่ต้นไม้อ่ะตอนนี้เราอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จ้ากำลังจะขึ้นไปจุดชมวิวกันที่ผาตอมใจ
ผาตรอมใจผาเดียวดาย
แล้วก็ไปผาเดียวดายด้วยเหรอ
มันอยู่ใกล้ๆกันนะ
ชื่อหน้าผามันเศร้าเนาะ
<laughs> เดียวดายตรอมใจ
แต่ดูทางเข้าดิ โอ้โห มันสวยจนต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอ่ะ ปั๊ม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 ระวังรถหน้านะ
ทางโค้งข้างหน้าเนี่ยเบรกเลย
เออสองข้างทางมีแต่ต้นไม้แล้วคืออากาศดีมาก
เราจะเปิดกระจกไหม สูดอากาศ
เปิดแต่ว่า
เสียงลมมันจะเข้ามา
ใช่เดี๋ยวเราจะเปิดกระจก
เสียง แบบเสียงธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปิดกระจกปุ๊บ แค่นี้นะขอตัวค่ะ ไปเปิดกระจกรถดีกว่า เมื่อกี้วิวสวยมากอะแล้วเราจะเห็นมันอีกไหมอะ
เยี่ยมเลย เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเย็น
เมื่อกี้แบบหมอกทั้งเขาอะ
กำลังจะเห็น ทะเลหมอกทะเลหมอกเมื่อกี้เนี่ยโอ้ย
เออแต่ว่าถ่ายไม่ทันอะ
ถ่ายไม่ทันเนาะน่าเสียดายแต่เราเห็นนั่นแหละถ่ายไม่ทันไม่เป็นไรคนอื่นไม่เห็นเราเห็น
ไป เดี๋ยวขับดีๆ เดี๋ยวสิ ฉันอยากให้เพื่อนในเพจฉันเห็นด้วย
เอ้ยมันจะมี มันจะมีที่โล่งให้เราเห็นอีกไหมนี่ไงข้างหน้ามีแล้วเนี่ย
ค่อยๆไปนะ
ริมถนนน่ะ
ป๊าบไหนอะ
นี่ไงนู่นนะนู่นน่ะหมอกไปนู่นหมอกท่วมภูเขา
โอ้มันไกล
ไกลหมอกใหญ่มากเลยเห็นไหมมันบังภูเขาเลยนะน่ะ
เออ
นี่นี่ตรงเนี้ยเออน่ะ
เออแต่ว่าในกล้องมันมองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ว่า
นี่เมื่อกี้เราเห็นเต็มนี่ในฝั่งนี้ซ้ายมือเนี่ยเออได้เห็นไหม
นี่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  นู่ นตรงเทือกเขาตรงนู้นนะ
เนี่ย
หมอกเต็มเลยอ่ะ
เบรกเบรกก่อนนะเบรกก่อนปึ๊บนั่นน่ะหมอกเต็มเลยอ่ะ ทะเลหมอกเลยเนี่ย
ว้าว อากาศดีดี
อุ้ยเราจะวิ่งเข้าไปในดงหมอกแล้วนะเนี่ย
ขับดีๆหน่อยมันมีมุย
เออมีคนมาปั่นจักรยานด้วย
ก็ขยันเนาะ
เออเขาก็คงปั่นจักรยานไปสัมผัสทะเลหมอกมาแล้วมั้ง
เออเขาไปเช่าจักรยานที่ไหนมาปั่นของเขาเขาพกมาด้วยใช่ไหม
น่าจะใช่อ่ะ
โอ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เขาต้องมีจุดชมวิวถ่ายรูปแน่ๆเลย
อ๋อตรงนี้เป็นศาล
อ่านมาไหว้ก่อน
อ๋อไหว้ศาลก่อนสาธุสาธุ
ศาลเจ้าพ่อเขาเขียว พ่อเขาเขาเขียวแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ศาลเจ้าพ่อเขาเขียวไปไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อนั่นแหละ
ลุย
เราจะไปขึ้นไปผาเดียวดายก่อนเนาะค่อยไปผาตอมใจ
ขับดีๆนะ ไปไหนก่อนก็ได้ ไปจัง ไปจังไปจังไปจัง
ชุ่มชื้นดีเนาะฝนตกชุ่มฉ่ำข้างนอกอากาศเย็นมาก
เอออากาศมันชื้น เย็นสบายอ่ะแต่ก็
เมื่อเช้าเมื่อเช้ามันยี่สิบเอ็ดองศา
เออเมื่อเช้ายี่สิบเอ็ดองศา
ยี่สิบจุดห้า
โอ้ยเธอค่อยไปนะ
เอาไปไม่ได้มันขึ้นเนินเห็นไหมล่ะมันไม่
ถนนมันชันอยู่เหมือนกันนะ
เออมันลื่น
มันไม่ใช่มันไม่เชิงชันเนาะแต่มันขึ้นเนินเยอะ
คือถ้าเราถ้าเราช้ามันจะไม่ไหว
เอ้ย ถนนค่อนถนนค่อนข้างลื่นนะเธอ
ล้อฟรีว่ะเธอ ลื่นล้อฟรีเลย เราช้ากว่านี้ไม่ได้นะต้องเร็วเท่านี้แหละ ใช่
เอาเข้าไปปั๊บ
ขึ้นเนินอีกแล้วอ่ะ ขึ้นเนินตลอดเลยอ่ะ
เจอคนแล้ว
โอ้คนไม่หลบให้เหรอเนาะ
ดูสิทำอะไรกันนะ
เขาไม่ทำอะไรเขาถ่ายทำกล้อง
เออเขาแบกกล้องเข้าป่าเขาเป็น creator ใหญ่
เขาเดินป่า เขาเขาถ่ายทำในป่า เธอโอ้โห โอ้ดอกหนาพุดเลยอ่ะ
เออ นี่เรากำลังตอนนี้เราอยู่ในหมอกแล้วนะ
โอ้ หมอก โอ้หมอกหนาพุดเลยอ่ะ
แต่ในกล้องมันไม่ค่อยหนาอุ้ยข้างหน้าหนามาก
หนาเนี่ยหนาพุดเลยหมอกเยอะมากเลยอ่ะโอ้
อยากเดินไปจังเลยอ่ะแต่ว่า
จอดเดินก่อนไหม
ไม่จอดขี้เกียจ
โอ้ โอ้ดูดอกหมอกหมอก
ค่อยๆไปเขาอยากอยู่ตรงนี้นาน
เออมันค่อยไม่ได้เลยมันขึ้นเขา
ๆเอาเหรอ <laughs> อุ้ยแต่อากาศดีอ่ะเย็นจังเลย
ท่อท่อก็รอบตกไง มาแล้วเปิดไฟ โอ้ตรงนี้เหมาะมากเลยอ่ะดูดิโอ้
เออว่ะ
โห
ตอนนี้เราขึ้นแสดงว่า
ทำไมเราไม่มากางเต็นท์แถวนี้วะ
แสดงว่าบนหน้าผาน่ะ
โอ้ขึ้นเนินอีกเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเออถ่ายรูปไว้
โอ้สูงนะระวัง โอ้ย ไหวไหมเนี่ย
ล้อฟรีด้วยอ่ะ ล้อฟรี
ถนนลื่นมากอ่ะ
ลื่นถนนลื่นฝนตก
แล้วหมอก
โอ้
พูจะสวยมากแสดงว่าบนหน้าผา
โหหมอกเยอะ
ก็จะต้องมีหมอกเยอะแบบเนี้ยแล้วเราก็ต้องอยู่ในหมอกแน่ๆเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่ โอ้เธอ ลื่นว่ะ
เอาไงดีอะ
ไม่รู้ว่าต้องเราช้ากว่านี้
สวยมากอะ
โอ้ โห ว้าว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  เธอว่ามันจะมีจุดชมวิวให้เราแวะจอดถ่ายไหม ตรงเนี้ยเนี่ย
ฮะ อันตรายเธอ
โอ้จะมองไม่เห็นทางเลยว่า
อุ๊ยระวังเปิดไฟ
เปิดดูนู่นคือดูตรงขวามือซ้ายมือ
ฮ่าฮ่าฮ่า เขาบอกว่าห้ามจอดรถตรงนี้โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยแต่สวยมาก
มองไม่เห็นเลยแต่สวยมาก
เอ้ยมันสวยมากข้างล่างอะ
มองไม่เห็นเลยแต่สวยมาก
ใช่ใช่ไปต่อเขาไม่ให้จอดเพราะว่าตรงนั้นน่ะ
จอดไม่ได้จอดไม่ได้ทางทางไปนี้จอดไม่ได้
มันมืดมาก
จอดไม่ได้ถ้าเดี๋ยวคนอื่นมา
เออ
เราจะขึ้นไปจุดสูงสุดนู้นแหละ
เหรอ
ของเขานั่นแหละ
ว้า
แล้วเราจะเห็นทะเลหมอกจริงๆ
ว อากาศดีมาก เธอปักหมุดไว้ที่ไหน
ผาตอมใจนี่ไงถึงแล้ว
อ๋อ ถึงแล้วแต่ว่าเขาไปดูหมอกกันตรงไหนวะ
ขวามือแหละมันอยู่ทางขวา
เหรอ
ใช่หาที่จอดรถ
เขาจอดแต่เขาจอดรถตรงนี้นะ คนและนี่คือสิ่งที่เราพยายามขึ้นเข้ามานะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สลอเขาเขียว จุดนี้สูงที่สุดของภาคกลาง เดี๋ยวเราไปดูทะเลหมอกกัน ไปจ้า มีร้านกาแฟด้วย เดี๋ยวไปดูทะเลหมอกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอฟกาแฟ
เอฟกาแฟข้างบนนี่ผาตอมใจ
นี่ ขาวจั๊วะ อืม ตรงนี้อากาศดีมากอ่ะ
โอ้ทะเลหมอก มาครั้งนี้ไม่ผิดหวังเลย
สวยสุด
ไม่ผิดหวังเลยโอ้โห สวยงามมากเลยเนี่ย